1 นาทีในการฝึกพฤติกรรมความเคยชินที่ดี วันนี้เราจะมาฝึกความเคยชินที่ดี ในการเข้าสังคม EP 4 นะครับ ข้อ 1 จงฝึกพูดคุยกับคนแปลกหน้า คนส่วนใหญ่ไม่ชอบพูดคุยกับคนแปลกหน้า ซึ่งเป็นสภาวะทางจิตใจที่ต้องการปกป้องตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราเนี่ยมีสภาพจิตใจเชิงบวก แล้วก็ออกไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในขณะที่คนเราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราต่างจะต้องพบเจอผู้คน พบเจอเพื่อนใหม่ซะบ้าง เพื่อสับเปลี่ยนความคิด ความเชื่อต่างๆ เพื่อให้เราเติบโต ข้อ 2 จงทำให้คนอื่นประทับใจคุณตั้งแต่แรกพบ ความประทับใจตั้งแต่แรกสามารถตัดสินใจว่า คุณเป็นคนอย่างไร ในสายตาของคนอื่น ในขณะที่มีการพูดคุยกันเป็นครั้งแรก คุณต้องทำให้ใครบางคนประทับใจในตัวคุณให้ได้ ข้อ 3 ในเวลาที่พูดคุยกัน อย่าพูดแต่เรื่องของคุณ จงพูดเรื่องที่เขาสนใจหรือว่าคุณและเขาเนี่ยต่างก็สนใจร่วมกัน ข้อ 4 จงกระตือรือร้นในการช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ 5 จงทำให้ตัวเองมีโอกาสได้พบเจอคนดีๆซะบ้าง คุณต้องเรียนรู้ที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยคนอื่นซะบ้าง ในขณะที่คุณกำลังช่วยเหลือใครสักคน คุณก็จะได้รู้จักเพื่อนที่จริงใจ จงทำตัวเองให้เป็นที่รู้จัก หากคุณชอบช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขาก็จะจดจำคุณไว้ในใจเป็นอย่างดี ชื่อของคุณ ประสบการณ์ของคุณก็จะยังติดอยู่ หากคุณได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายแล้ว ชื่อเสียงของคุณก็จะถูกเผยแพร่ออกไป และจะทำให้คุณเนี่ยได้รับความสุขกลับมา เมื่อคุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำเรื่องดีๆอยู่ การกระทำของคุณเนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นมีความสุขเท่านั้น แต่ตัวคุณเองก็จะมีความสุขด้วย ยังไม่มีสิ่งใดมาเทียบด้วยเช่นเดียวกัน ข้อ 6 จงซื่อสัตย์และจริงใจกับผู้อื่น สิ่งที่รับปากกับคนอื่นไว้ก็จะต้องทำให้ได้ อันที่จริงแล้วหากเป็นเรื่องเพียงเล็กน้อย ที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร คนส่วนมากก็มักจะทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ได้ แต่หากเป็นเรื่องใหญ่ที่ยากลำบาก เช่น เรื่องที่ใช้ความสามารถในการวัดความจริงใจของเพื่อน และยากต่อการรักษาคำพูด เมื่อถึงตอนนั้น หากคุณยังคงสามารถทำตามในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ได้ จึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้รักษาสัจจะที่แท้จริง ข้อ 7 ในการฝึกเข้าสังคม จงสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของความซื่อสัตย์จริงใจ หากคนคนหนึ่งยึดมั่นในความซื่อสัตย์และจริงใจทุกสถานการณ์ จะทำให้การเรียนรู้ทางด้านอารมณ์ คุณธรรม และความรับผิดชอบก่อตัวขึ้นในจิตใจของพวกเขา เราจะไม่ควรรับปากใครส่งเดช หากพูดแล้วต้องทำให้ได้ เมื่อรับปากแล้วก็ต้องทำทุกวิถีทาง ให้สิ่งที่พูดนั้นเป็นจริง หากรับปากแล้วไม่พยายามทำตามที่พูด คุณก็จะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ ที่คนอื่นเขามีต่อคุณ นานวันเข้า คุณก็จะกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือในสายตาคนอื่นครับ ข้อ 8 จงฝึกเรียนรู้ที่จะให้ความเคารพทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ ฐานะ หน้าที่การงานคนนั้นจะเป็นอย่างไร นี่เป็นคุณสมบัติที่ดีที่เราเนี่ยควรจะมีติดตัวไว้ เพราะว่าความเคารพเนี่ยไม่แบ่งแยกระหว่าง สูง ต่ำ รวยหรือว่าจน ยิ่งไปกว่านั้น การเคารพผู้อื่นก็เท่ากับว่า เรากำลังเคารพตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ข้อ 9 จงแสดงกิริยาที่แสดงความเคารพต่อผู้อื่น เช่น เมื่อหัวหน้าหรือว่าอาจารย์เนี่ยกำลังยืนพูดบรรยาย จงตั้งใจฟัง และแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นธรรม จงมีจรรยามารยาทที่แสดงความเคารพผู้อื่น เช่น แต่งกายสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ใช้ถ้อยคำที่เป็นมิตร มีพฤติกรรมที่แสดงถึงความมีอารยธรรม สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นว่าคุณได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพผู้อื่นด้วย ข้อ 10 จงรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ตลอดเวลา แน่นอนว่าการถ่อมตนเปรียบเสมือนเป็นยารักษาที่ถูกกับโรค ที่ใช้รักษาอาการเย่อหยิ่งทะนงตนได้ดีที่สุด คำโบราณกล่าวไว้ว่า ความถ่อมตนจะทำให้คนก้าวหน้า ความเย่อหยิ่งจะทำให้คนล้าหลัง ก่อนที่จะทำสิ่งใดก็ตาม ควรทำตัวเองให้ดีก่อน หากต้องการทำงานใหญ่ให้สำเร็จ ก่อนอื่นควรเริ่มจากทำตัวเองให้มีคุณธรรม และอ่อนน้อมถ่อมตนซะก่อน คนที่มีสายตาสูงส่งแต่ว่ากลับไร้ฝีมือ คิดว่าตัวเองจะทำแต่เรื่องสำคัญ แล้วก็ไม่ยอมสนใจเรื่องเล็กน้อย ก็ไม่มีทางที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น อย่างแน่นอนครับ ข้อ 11 จงหลีกหนีความขัดแย้งของผู้อื่น จงอย่าชูป้ายว่าตัวเองเป็นพรรคพวกของฝ่ายไหนเป็นอันขาด จงพาตัวเองให้ห่างไกลจากคนแบบนี้ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุด จงเลือกที่จะเงียบในเวลาที่เหมาะสม ไม่ต้องพยายามแอบอ้างที่จะฟังเรื่องภายในของคนอื่นและบริษัทอื่น เรื่องภายในเนี่ยให้สนใจเรื่องตัวเองก็พอ ข้อ 12 ยิ่งซ่อนเร้นความสามารถ ยิ่งทำให้คุณโดดเด่นมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องประกาศให้คนอื่นเนี่ยเขามารับรู้ถึงความสามารถของเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านการทำงานหรือว่าใช้ชีวิต บางคนเนี่ยชอบที่จะคุยโวโอ้อวดความสามารถตัวเอง ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ โลกรู้ไปหมดเลย จงลงมือทำเพียง3ส่วน แต่พูดเหมือนตัวเองทำไปเพียงแค่10ส่วน คนส่วนมากก็มักจะบอกคนอื่นแบบนี้ สุดท้ายชีวิตก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะว่าต้องสร้างภาพตลอดเวลา แต่สำหรับบางคนที่ชอบปกปิดซ่อนเร้น ความสามารถของตัวเอง ลงมือทำไป10แต่แสดงออกมาเพียง3ส่วนเท่านั้น สุดท้ายคนเหล่านี้ก็มักจะประสบความสำเร็จ แท้จริงแล้วพฤติกรรมการประพฤติตัวแบบนี้เขาเรียกว่าคมในฝัก เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ประเภทหนึ่งของการใช้ชีวิตในสังคมเลยก็ว่าได้ ไม่ยึดติดกับความสามารถ ไม่ยึดติดกับภาพที่คนอื่นสร้างให้ แต่ว่ารู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ก็พอ ข้อ 13 การยอมถอยหลังเพื่อให้ได้ก้าวไปข้างหน้า แม้จะดูเหมือนเป็นพฤติกรรมที่อ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วมันคือการเก็บสะสมพลังต่างหาก เพื่อให้คุณเนี่ยมีพลัง แล้วก็จดจ่อกับโลกภายในตัวเองได้มากขึ้น เพิ่มความสามารถกับตัวเองเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาต่อไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ไม่ยึดติดกับภาพที่โลกเขาสร้างขึ้นมา และสุดท้ายคุณก็จะสามารถเปลี่ยนจากความพ่ายแพ้กลับกลายมาเป็นผู้ชนะได้ ข้อ 14 คนที่สามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์ จะสามารถทำงานใหญ่ได้สำเร็จมากขึ้น ข้อ 15 จงเปิดใจให้กว้าง เมื่อเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น ก็ไม่ควรเอาแต่นั่งคิดเล็กคิดน้อย เราจะต้องยืนหยัดต่อสู้ และมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี แน่นอนว่าสักวันจะต้องเป็นของคุณ เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค ก็ควรจะทบทวนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยโต้ตอบอย่างรวดเร็ว บางครั้งให้เวลาหยุดวิเคราะห์เหตุการณ์อย่างสุขุมเยือกเย็นซะบ้าง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอุปสรรคครั้งนั้นซะก่อน แล้วใช้ความสามารถที่แท้จริง วิเคราะห์ตามหลักเหตุและผล แล้วจึงคิดหาทางทลายอุปสรรคให้สิ้นซาก จงไม่เป็นคนที่มีสายตาสูงส่ง แต่กลับไร้ฝีมือ ไม่เห็นความสำคัญของเรื่องทั่วไปที่อยู่ตรงหน้า มีเพียงแค่การจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ได้เป็นอย่างดีเท่านั้น ข้อ 16 การฝึกความเคยชินที่ดี ในการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง คุณจะต้องไม่พึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ คนที่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างง่ายดาย สุดท้ายเนี่ยก็จะค่อยๆสูญเสียจิตวิญญาณ แรงขับเคลื่อน ในการมุ่งไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม และจะค่อยๆกลายเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ข้อ 17 จงคาดหวังกับตัวเองให้มากขึ้น จะต้องสร้างมาตรฐานที่สูงขึ้นให้กับตัวเองอย่างเข้มงวดและจริงจัง เมื่อใดก็ตามที่เกิดความรู้สึกอิ่มเอม จงใช้ใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ วิเคราะห์ แล้วก็คิดหาทางเอาชนะความรู้สึกนี้ไปให้ได้ คนที่สามารถขึ้นไปสู่ตำแหน่งผู้นำกองร้อยได้ เพราะว่าเขาไม่พอใจกับการเป็นแค่ผู้นำกลุ่มหมวดทหาร ส่วนคนที่ขึ้นไปถึงตำแหน่งผู้นำกองพันได้ ก็เพราะว่าเขาไม่พอใจกับการเป็นแค่ผู้นำกองร้อยนั่นเอง จงกำหนดเป้าหมายให้สูงขึ้น กว่าเมื่อวาน กว่าเมื่อรืน กว่าทุกๆครั้งที่คุณเคยทำมา และมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่มากขึ้น มากขึ้น เพื่อ challenge ตัวเอง จงมองหาต้นแบบเพื่อยึดเป็นแบบอย่าง เรียนรู้จากบุคคลที่มีชื่อเสียง และบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ให้บุคคลที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้น เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของคุณ ข้อ 18 จงมีจิตวิญญาณในการสืบเสาะจนถึงแก่นแท้ ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับปัญหาในรูปแบบใดก็ตาม ก็ต้องอดทนไว้ และคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณในการสืบเสาะถึงต้นสายปลายเหตุอย่างถึงที่สุด ไม่ใช่ว่ารู้เพียงผิวเผินก็พอใจแล้ว คุณจะต้องฝึกที่จะรู้ว่าที่มาของเรื่องนี้เกิดจากอะไร อะไรเป็นส่วนที่คุณยังไม่เข้าใจ จงซักถามจนถึงต้นตอ จึงจะทำให้เรารู้ว่าแก่นของสิ่งนั้น เรื่องนั้นมันคืออะไรอย่างแท้จริง ข้อ 19 จงฝึกให้คุณเนี่ยเป็นคนช่างสงสัย ตั้งคำถามบ่อยๆ คำถามมักจะเกิดขึ้นจากการที่คุณเป็นคนช่างสงสัย ยิ่งคุณสงสัยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการปลูกฝังให้เกิดจิตวิญญาณของการซักถามมากขึ้นเท่านั้น ข้อ 20 จงฝึกให้ตัวคุณเป็นคนช่างสังเกต การเฝ้าสังเกตอย่างละเอียดจะทำให้คุณเนี่ยค้นพบปัญหาได้ดีขึ้น จงออกไปเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตัวเอง ซักถามเกี่ยวกับปัญหาและหาทางแก้ปัญหา พร้อมทั้งปลูกฝังให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นพฤติกรรมที่เคยชิน ในการสงสัยใคร่รู้ ช่างสังเกต ช่างตั้งคำถาม และคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง รอพบกับ EP 5 ใน podcast ถัดไปครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ